ผมชื่อนายสุทธินันท์ วรรณศรีนะครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ก็วันเกิดเพิ่งผ่านมาได้ไม่นาน โอเคครับ จบมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับสาขา เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ก็ทำงาน ร่วมกับ Pro One มาได้ปีหนึ่งแล้วครับ ในตำแหน่งของ IT Specialist ตอนนี้ผม มีข่าวดีนะครับ ก็คือ ได้รับการ transfer เป็น IBMer เรียบร้อยแล้วนะครับ รู้สึกแล้วฮะ ก็ คิดว่าก็รู้สึกดีใจนะครับ มันเหมือนกับว่าผมก็คือรับวัฒนธรรมของทาง ไอ บี เอ็ม เข้ามา ก็เพื่อนร่วมงานก็โอเคครับ คือ ก็สามารถทำงานร่วมกันได้ครับ ครับผมจากการที่ผมได้ร่วมงานกับทาง ไอ บี เอ็ม นะครับ ก็มี Supervisor ก็มีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับ เวลาทำงานเนี่ยไม่รู้สึกกดดันเลย ก็มีคำแนะนำจากเพื่อนๆพี่ๆที่คอย มาคอยเป็น mentor ให้ครับ ครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากบอกเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เป็น Outsource ถ้าเกิดว่าคุณ ค้นพบตัวเองอยากมีความก้าวหน้านะครับ ก็ขอให้ตั้งใจ ตั้งใจทำทำในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยให้ดี แล้วโอกาสจะมาหาคุณเองในอีกไม่ช้า ครับผม